จะเป็นอย่างไรหากวิถีชีวิตใหม่ของคนทั่วโลกที่ก้าวเข้าสู่ยุคที่ทันสมัย ที่เต็มไปด้วย AI และดิจิทัล ส่งผลทำให้มีพฤติกรรมการติดหน้าจอเพิ่มมากขึ้นในทุกๆวัน เนื่องด้วยสถานการณ์ในปัจจุบัน โลกของเราได้ก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัลและ AI ซึ่งส่งผลทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในแพลตฟอร์มแบบออนไลน์ถึง 99% และสิ่งนี้เป็นปัญหาส่งผลทำให้พฤติกรรมการติดหน้าจอของมนุษย์เพิ่มขึ้นในทุกๆวัน จากผลสำรวจล่าสุดเมื่อปี 2563 พฤติกรรมการจ้องหน้าจอของคนไทยอยู่ที่ 4.18 ชั่วโมงต่อวัน จะเห็นได้ว่าคนไทยใช้เวลาไปกับการจ้องหน้าจอโดยเฉลี่ยสูงกว่าข้อแนะนำระดับสากลอยู่ที่ 2-3 ชั่วโมงต่อวัน และสิ่งนี้เองการเพลิดเพลินไปกับการใช้เวลาไปกับการจ้องหน้าจอนานๆ อาจจะทำให้เราส่งผลเสียต่อสุขภาพร่างกายของเราได้หลากหลาย เช่น ตาแห้ง จอประสาทตาเสื่อม หรือแม้กระทั่งการนั่งท่าเดิมเป็นเวลานานๆ อาจจะส่งผลทำให้เราปวดหลัง หรือปวดกล้ามเนื้อในส่วนต่างๆ ได้